Okay, good uh, morning, everyone. Welcome to English class with Teacher B. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับนักเรียนก็มาพบกับการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูบีเช่นเคยนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะครับ Welcome to English class นะครับอ่ะจากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของ subject ใช่ไหมครับ แต่ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องของ my favorite subject อ่าคำว่า favorite นะครับ F A V O นะครับ R I T ที่จริงมันเขียนได้สองแบบ อีกแบบจะเขียนว่าอ่า F A V O U R I T E ถ้าแบบนี้นะครับจะเป็นแบบของ U K หรือ United Kingdom ก็คืออังกฤษนะครับ ส่วนถ้าแบบล่างนะครับ จะเป็นแบบของ U S นะครับ หรือสหรัฐอเมริกา นั่นเองนะครับ ใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่กูชอบใช้ของสหรัฐมากกว่านะจ๊ะ ทีนี้เขาบอกว่า my favorite เนี่ยคำว่า favorite ทั้งสองคำนี้นะครับ มีความหมายเหมือนกันคือคำว่า ชื่นชอบนะครับ แปลว่าชื่นชอบ ชื่นชอบ <laughs> ไม่ใช่ ต้องเป็นอะไรครับ ชื่นชอบ มันเป็นชื่นชอบนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนักเรียนให้นักเรียนจดหัวข้อลงไปเลยนะครับว่า my favorite subject นะครับ เหมือนเดิมเลยวิชาครูคือ Don't forget to bring out your notebook and write this topic down into your notebook. ก็เคยนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เขียนหัวข้อนี้นะครับ ลงไปในสมุดของตัวเองได้เลยนะจ๊ะ โอเค เรื่องของ my favorite subject หมายแปลว่าของฉันนะครับ ของฉัน โอเค ไปต่อกันที่เฉลยงานเมื่อคาบที่แล้วดีกว่า เมื่อคาบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวครูเฉลยก่อนข้อนี้ อันนี้นะครับ ข้อแรกครูเฉลยว่าเป็นข้อ C cat English นะจ๊ะ จับภาพนะครับ ข้อที่สองของเรานะครับเป็น science นะครับ ข้อ E S C I E N C E นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นภาพ art นะครับ เป็นวิชาศิลปะข้อ H นะครับ A A R T นะจ๊ะ แล้วก็ต่อมานะครับ ข้อ number four เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของกีฬานะครับ ก็จะเป็น P E นะครับ หรือ Physical Education ข้อ G นะครับครูเขียนย่อว่า P กับ E นะ P E เฉยๆก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่ ห้า จะเป็น Computer นะครับ ข้อ A นะครับ Computer เสร็จแล้ว number six ของเรานะครับ เป็นดนตรีนะครับ ก็จะกลายเป็น music นะครับ ข้อ I นะครับ music แล้วต่อมานะครับ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ math นะครับ ข้อ F นะครับ M A T H นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ข้อนี้นะครับคือข้อไทยนะครับ ข้อ B T H A I Thai และสุดท้ายนะครับคือ social study หรือวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น social study S O C A L นะครับ แล้วก็ study ใครถูกหมดติ๊กได้เลยนะครับ ในสมุดของตัวเองนะจ๊ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของนี่จะเป็น conversation ถามตอบเรื่องของ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับอ่ะต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ conversation นะจ๊ะ เป็นการถามตอบกันระหว่าง A กับ B นะครับเขาถามว่า what is your favorite subject นะครับ เป็นการถามว่า วิชาที่ชอบอยู่ของคุณคืออะไรนะครับ วิชาที่คุณชอบคืออะไรนะครับ ถ้าแปลนะ หรือว่าวิชาอะไร คือวิชาที่คุณชอบนะครับ อืม วิชาอะไรคือวิชาที่คุณชอบ ก็ตอบไปครับ อย่างเช่นครูบีตอบว่า my favorite subject is English นะครับ ก็ตอบไปเลยว่าเมื่อถาม your ตอบ my ครับ my favorite subject ตามด้วย is นะครับ แล้วก็วิชาที่ชอบนะครับเราได้เห็นตัวอย่างแรกไปแล้ว เราไปดูตัวอย่างต่อมากันนะครับ ในการถามตอบนะครับ ดูตัวอย่างถามตอบต่อมานะครับ What is your favorite subject เป็นการถามคำถามเดิมเลย ดูน้องโปเต้นะครับ บอกว่าดูจากภาพแล้วนะครับ เป็นภาพของดนตรี เพราะฉะนั้นโปเต้เป็นคนชอบเล่นดนตรีเลยบอกว่า My favorite subject is music โอเคไหมนักเรียนเห็นข้อแตกต่างหรือว่าอะไรที่มันแตกต่างแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามกันดีกว่า นี่น้องสิรินันท์นะครับ เขาบอกว่าครูก็เลยถามว่า what is your favorite subject วิชาที่คุณชอบก็คือวิชาอะไร น้องสิรินันท์บอกว่า my favorite subject is art นะครับ ดูจากภาพนะครับ ชอบวาดรูปนั่นเองนะจ๊ะนักเรียนสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโครงสร้างในการถามและในการตอบเนี่ย มันก็คือมันล้อกันนะครับ มันไม่ยากจนเกินไปเนาะ ทีนี้นักเรียนจำนะครับ เผื่อเวลาเปิดเทอมนะครับ นักเรียนต้องมีการพูดถามตอบกันในเรื่องของ favorite subject นะครับครูอาจจะมีชิ้นงานให้เรียนได้ถามตอบกันนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับ เป็นการสรุปสิ่งที่เราเรียนในวันนี้เดี๋ยวครูย่อตัวเองเล็กๆหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้การพูดถามตอบเกี่ยวกับวิชาที่ชื่นชอบเนี่ยนะครับ talking about favorite subject นะครับ ให้นักเรียนนะครับ จดหน้านี้ลงไปนะครับ หน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใครอยากจดจดได้เลยนะ นักเรียนใครอยากจดจดได้ไปเลย ใครจดจดก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้น ส่วนใครไม่จดก็ ถ้านักเรียนเข้าใจก็ยังไม่ต้องจดตรงนี้ แต่หน้านี้นักเรียนต้องจดนะครับ ลงในสมุดตัวเองนะครับ เป็นหัวข้อคือ talking about favorite subject นะครับแปลเป็นไทยคือพูดแล้วก็ถามตอบเกี่ยวกับวิชาที่ชื่นชอบ โดยคำถามนะครับจะถามว่า What is your favorite subject? วิชาที่คุณชื่นชอบอ่ะคือวิชาอะไร ทีนี้วิธีการตอบนะครับ ก็ตอบว่า My favorite subject is อันนี้แปลว่าของฉันใช่ไหม วิชาที่ฉันจะแปลจากหลังไปหน้า วิชาที่ฉันชื่นชอบ คือวิชาอะไรก็ว่าไปตามด้วยชื่อวิชานะครับ ให้เรียนจดหน้านี้ลงไปนะครับ ให้เวลาในการจดเนี่ย thirty second เลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะจ๊ะ โอเค my ก็จบไปว่า question what is your favorite subject เป็นการถามว่าวิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไร ทีนี้วิธีการตอบนะครับก็คือ my favorite subject is นะครับ Anyone listen and repeat after me. What is your favorite subject? My favorite subject is English. โอเคนะครับ ให้เรียนให้เวลานักเรียนนะครับในการจดโครงสร้างนี้ลงไปในสมุดนะจ๊ะ ไปเลย let's go.
ดีเจต่าย
โอเค I thought that you finished already นะครับ มา คราวนี้นะครับจะเป็นงานของนักเรียนแล้วนะครับ ให้เรียนทำชิ้นงานชิ้นที่ สิบสอง อันนี้นะครับ เป็นชิ้นที่ สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาภาพสะดุดนิดหนึ่งนะ ให้นักเรียนนะครับ แต่งประโยคนะครับ Create the sentences of the question and the answer about my favorite subject นะครับ ให้เรียนแต่งประโยคถามตอบนะครับ เกี่ยวกับวิชาที่ชื่นชอบนะครับ สี่บทสนทนานะครับ โดยเนี่ยครูเขียนตัวอย่างมาให้แล้วหนึ่งบทสนทนานะครับ นักเรียนที่เหลือนักเรียนต้องทำนะครับ โดยเราจะมีไกด์มาให้แล้วนะครับ เห็นไหมภาพแรกเป็นภาพของวิชาภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นให้บอกว่าเราชอบวิชาภาษาไทย คำถามถามมาเดิมครับว่า What is your favorite subject? และการตอบนะครับตอบว่า My favorite subject is และตามด้วยชื่อวิชาครับอ่านักเรียนต้องฝึกจำคำศัพท์ที่เป็นชื่อวิชาให้ได้นะฉะนั้นข้อสองเนี่ยก็ลอกมาเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขคืออะไร ชื่อวิชานะครับ อันนี้คือวิชาคอมอะไรครับนักเรียน คอมพิวเตอร์นะครับครูไม่เขียนไว้นะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับงานนะครับ ให้แต่ง สี่ บทสนทนานะครับ โดยครูช่วยมาแล้วหนึ่งบทสนทนาเลขสอง สาม กับ สี่ นั่นเองนะจ๊ะ ในการถามตอบเกี่ยวกับวิชาที่ชื่นชอบนะครับ favorite subject โอเคสำหรับวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการแบบอ่า delay หรือว่านานไปมากกว่านี้นะนี่ก็ สิบ นาทีละครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะจ๊ะ That's all for today มีการบ้านนะครับชิ้นที่ สิบสอง ชิ้นเดียวนะครับ Bye bye see you again next time อย่าลืมทำการบ้านกันนะ Bye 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 bye.